มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน โผล่มาให้โชค เห็ดมือผี โผล่ใต้ศาลพระภูมิ เจ้าของบ้านเชื่อมาให้โชคค่ะ เมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคมนะคะ นางสำรวยก่อสูงเนิน อายุ ห้าสิบสี่ ปี อยู่บ้านเลขที่ เจ็ดสิบเอ็ด ชุมชนโคกสูง เจ็ด เขตเทศบาลเมืองบัวใหญ่ จังหวัดนครราชสีมานะคะ บอกว่าตนเองได้พบเห็ดปลาหมึกหรือว่าเห็ดหมึกเหม็น หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าเห็ดมือผี ซึ่งเป็นเห็ดที่มีลักษณะแปลกเหมือนหนวดปลาหมึกค่ะ โผล่ขึ้นมาเหนือดินบริเวณสวนไม้ประดับที่อยู่ใต้ศาลพระภูมิหน้าบ้าน ภายหลังลงพื้นที่ตรวจสอบพบกับนางสำรวยเจ้าของบ้านได้พาไปดูต้นเห็ดหนวดนะคะ มีความสูง สิบ เซนติเมตร ความกว้าง ห้า เซนติเมตรค่ะ เมื่อเข้าใกล้จะมีกลิ่นเหม็นรุนแรงคล้ายกับซากสัตว์ตาย มีแมลงวันเริ่มเข้ามาตอมเป็นจำนวนมากแล้วค่ะ นางสำรวยเล่าว่าเมื่อช่วงปลายเดือนที่แล้วได้มารดน้ำต้นไม้ในบริเวณดังกล่าว แล้วได้กลิ่นเน่าเหม็น ตอนแรกคิดว่ามีซากตัวอะไรมาตายในสวน จึงค้นหาดูก่อนพบว่ามีเห็ดลักษณะคล้ายหนวดปลาหมึก ส่งกลิ่นเหม็นออกมา ตนไม่เคยเห็นเห็ดที่มีลักษณะแบบนี้มาก่อนในชีวิต จึงให้หลานไปค้นหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตนะคะ พบว่าเป็นเห็ดมือผี หนึ่งในเห็ดที่หายากของโลกค่ะ ทำให้คิดว่าเป็นการมาให้โชคอย่างแน่นอน เพราะเป็นเรื่องยากที่จะเจอเห็ดแบบนี้ จึงลองเสี่ยงดวงก่อนถูกหวยรับทรัพย์ไปในงวดที่ผ่านมา ล่าสุดนะคะ พบว่าเห็ดมือผีได้งอกออกมาอีกครั้ง เชื่อว่าน่าจะให้โชคอีก ตนจึงประสานสื่อมวลชนมาช่วยเผยแผ่ไปให้ข้อมูล เผื่อว่าใครอยากจะตีเป็นเลข นำไปเสี่ยงโชคตามความเชื่อ ทั้งนี้มีชาวบ้านทราบข่าวนะคะ เข้ามาดูเห็ดเพื่อนำไปตีเป็นเลขเด็ดแล้ว หลายรายค่ะ สำหรับเห็ดมือผีนะคะ หรือว่าเห็ดปลาหมึกนั้น มีชื่อเรียกทางวิชาการว่าเห็ดเขาเหม็น ดอกเห็ดจะมีเมือกสีน้ำตาล หรือว่าเขียวขี้ม้า หรือดำ มีกลิ่นเหม็นคล้ายกับกลิ่นซากสัตว์นะคะ ถือว่าเป็นเห็ดหายากเป็นอันดับที่สองของโลกค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ